ครับผม สวัสดีครับผม อุดม ส.ลาบยโสซิ่ง มื้อนี้ปิดร้านแล้ว แต่ว่าจะมาเฮ็ดก้อยตับให้เบิ่งนะครับ หรือกินข้าวเช้า แต่รอบบ่ายนะครับผม ไปครับผม
ลุงโดมทำอะไรอะ
เอ้า มานั่งตอนไหน โอ้โหย แล้วมารออะไรน่ะ
ก็มารอกินก้อยตับกับลุงโดมไง
เอ้า จริงเหรอ
ใช่
โอ้ ไหนดูที่ตับเราเนี่ย อ่ะ ดู ไป จวด ถาบ้านไหนก็พระอินทร์ด้วย ไป ตับบ้านๆ ครับผม นี่พกดี บักยาง สดๆ ครับผมเนี่ย สดๆ เขียวๆ โอ้ ไป ซอยครับผม
โอ้ น่ากินมาก
สุดยอด นี่ ไป
สับไวเลย
สุดยอด สุดยอดเนาะ อายุเนาะ
ใช่ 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 สุดยอดมาก
ว้าว สุดยอด นี่ละ หลังเก็บร้านแล้วครับผม หลังเก็บร้านแล้วเนี่ย กับข้าวหรือกับแกล้ม สุดยอดนะครับ อันนี้ อันตับตองครับผม นี่ละตับ แล้วก็พริกสดนะครับผม เลือดหลายๆ เนาะครับ ดีสดๆ มื้อนี้เอาดีสดดีกว่ามื้อนี้ครับผม ลองแบกแนวใหม่ นี่ นี่ร้านมารอกินก้อยตับกับลุงโดมเพิ่นว่า ลงหม้อนะครับ ลงหม้อ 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 นี่ครับ ประมาณนี้ ว้าว ไปครับ ปรุงเลยครับผม บ่ต้องตวงหยังดอก กะเอาเลย พุ่นเบิ่งเทวดานั่งถ่ากินก้อยตับอยู่ เฮ้ย คือคัก ไป บ่ต้องจานหลายปานใด เดี๋ยวกินบ่ได้ว่าซั่น นี่ไป พริกข้าวคั่วลงครับผม น้ำปลาลงครับ เฮาจะบ่ใส่ขี้เพี้ยนะครับ แต่ว่าเฮาจะใส่ดี นี่ ลงไปเลยนี่
ของดี
ไปเลย ปุ๊บปุ๊บ
โอ้
ใกล้ๆ ครับผม เออ ไป โอ้ย สุดยอดแล้วเนี่ย ผมอำลำสุดยอดแล้ว ต่อด้วย หอมรวม หอมแขก เดี๋ยวจะไผมักบ่มักกะได้เลยครับ ใส่บ่ใส่กะได้ คนคลุกเคล้าเข้ากันไปครับผม ประมาณนี้ ว้าว สุดยอด ต่อด้วยครับผม เลือด ร้อยเลือดหน่อยนึงครับผม แซ่บๆ เบิดเท่านั้น ว้าว ลงไป นี่ นี่ ก็แค่นั้นตัว ประมาณนี้นะครับ ตับหวานๆ ผมอำลำอำลำ เลือด สีร้อยหน่อยนึงครับผม นี่ ประมาณนี้ ว้าว เบิดเท่านั้นนะครับนี่ แซ่บอีกแล้วสำหรับมื้อนี้ปิดร้านแล้วนะครับผม สำหรับทีมงานลาบยโสนะครับผม ไปครับ ก้อยตับเลือด ลอยเลือดครับผม แซ่บๆ รอบบ่ายครับผม หลังปิดร้านนะครับผม ไป
ไปครับ ไปกินกันเลย
ว่าซั่น จัดไป เยี่ยม สอง สาม อ้าว